อืม หมอจะเมื่อยละ อืม หมอทำอะไรอ่ะ
ออกกำลังกายอยู่ค่ะ
ไหนขอมันๆหน่อยสิ เอาเหมือนที่เต้นเมื่อกี้ที่ไม่ใช่แบบเนี้ย
แต่ว่ามันออกแล้วมันปวดตรงเนี้ยพี่อ้อมไม่รู้ว่าทำอะไรผิดหรือเปล่า
โอเค อ๋อ หมายถึงว่าตอนที่หมอจะออกกำลังกายเพราะหมอมีการปวดบ่าคอถูกไหมคะ แล้วหมอมีการ warm up กล้ามเนื้อหรือยัง
ไม่ได้ warm up เลยอ่ะวันเนี้ย
อ๋อ ส่วนใหญ่ จะเปิด YouTube มาแล้วก็เต้นตามเลยถูกไหม ตามที่เมื่อกี้นะคะ
สายเร่งสายด่วน
โอเค โอเคมาอันนี้พี่ต้องขออธิบายก่อนเนาะ ถ้าสมมติว่าเราจะออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนี่น้องหมออยากเพิ่มความแข็งแรงใช่ไหมคะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อบ่าคอ เพราะหมอรู้สึกว่าหมอไม่ค่อยแข็งแรงเวลาทำคนไข้แล้วครอบแก้วเรามีอาการปวดใช่ไหมคะฉะนั้นก่อนออกกำลังกายทุกครั้งอะค่ะ หมออาจจะต้อง warm up ก่อนเพื่อให้กล้ามเนื้อค่ะเกิดความยืดเหยียดแล้วก็มีความยืดหยุ่นก่อนเตรียมพร้อมก่อนที่เราจะออกกำลังกายเพื่อลดอาการบาดเจ็บเนาะหลายๆคนค่ะที่อาจจะ เกิดจากอาการบาดเจ็บเพราะว่ามาถึงปุ๊บเราก็ใส่ตามคลิปหรือตามอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บแล้วก็เมื่อยล้าตามมาได้เนาะในจุดที่เราไม่อยากจะได้นะคะฉะนั้นเนี่ยการที่หมอจะ warm up ก็คือหมอก็สามารถที่จะ warm up อย่างนี้ได้เลยค่ะสมมติว่าก็หมุนคอแบบนี้นะคะ นะคะแล้วก็กลับ แบบนี้ค่ะใช่หมุนเป็นวงกว้างๆนะคะ วงกว้างๆโอเค แล้วก็เงยขึ้นบนล่างอย่างนี้ได้ค่ะ ตามฟังก์ชันการใช้งานเลยนะคะ เสร็จปุ๊บก็ warm ไหล่ก่อนก็คือหมุนไปด้านหลังลดความ ตึงบริเวณบ่าคอหมุนไปด้านหน้า <laughs> มีความหมุน <laughs> ลำบากนิดนึงแปลว่านี่เคสจริงเจ็บจริง
เจ็บเจ็บเจ็บ
<laughs> โอเคสักพักหนึ่งค่ะแล้วน้องหมอก็ค่อยเริ่มออกกำลังกายนะคะแต่คราวนี้การออกกำลังกายเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเรายก
อืม
อึ๊บอึ๊บอึ๊บแบบเนี้ยเรายกเร็วเกินไปโดยที่เรา overload จากการที่เราใช้งานเกินไปค่ะแทนที่มันจะดีมันทำให้เราปวดกล้ามเนื้อตามมาได้เนาะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ต้องรุนแรงตามคลิปมากนะคะ จะต้องช้าๆไปก่อนแล้วก็อาจจะดู weight นิดนึงค่ะว่า1กิโลเนี่ยมันหนักเกินไปสำหรับเราไหมถ้ามันหนักเกินไปสำหรับเรามันอาจจะทำให้กล้ามเนื้อตรงนี้ค่ะเราทำงานหนักเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้การปวดมากขึ้นถูกไหม
ค่ะได้ค่ะ
เราถึงการมีทำคลิปนี้เกิดขึ้นมานะคะเนื่องจากว่าบางคนที่ออกกำลังกายตามคลิปตามอะไรอย่างเนี้ยถูกดีอยู่แล้วเนาะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะ เสริมในการที่เราต้อง warm up ในส่วนของกล้ามเนื้อบริเวณนั้นๆก่อนเพื่อลดอาการบาดเจ็บนะคะหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ออกเบาๆเริ่มแรกก่อนนะคะยังไม่ต้องออกแรงหรือว่าเป็น movement ที่เร็วๆเกินไปเนาะเพราะมันจะทำให้เกิดรู้สึกว่าเราหนักเกินไปแล้วล้าแล้วเราหายใจไม่ทันถ้าเราหายใจไม่สัมพันธ์กับกล้ามเนื้อที่เราออกกำลังกายจะทำให้เกิดความตึงของกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นได้เหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วเสร็จปุ๊บแล้วน้องหมอมีการยืดกล้ามเนื้อก่อนหลังไหมคะหลังที่เรา
ครูดาวก็ไม่ค่อยทำเลยอ่ะ
คุยแล้วก็ <laughs> โอเค อันนี้ case study จริงนะคะคราวนี้ส่วนของการ cool down นะคะ ก็เป็นการยืดกล้ามเนื้อแบบคงค้างเนาะ แนะนำแบบคงค้างมากกว่านะคะ หมอก็อาจจะเริ่มจากมือไขว้ไปข้างหลังเนาะ อย่างที่เราเคยทำกันแล้วก็เอียงคอมาด้านนี้นะคะ แล้วก็ยืด นะคะ ถ้ามันตึงมากหมออาจจะค้างไว้สักประมาณ 10 วิก่อนนะคะแต่ถ้าตึงไม่มากหมอก็ค้างไว้
อืม
15 วิเลย เพราะว่าความยาวของกล้ามเนื้ออาจจะต้อง 15 วิขึ้นไปมันถึงจะรู้สึกโอเคเนาะ หลังจากนั้นนะคะ อันนี้เป็นท่าแรกเนาะ หมอจะรู้สึกตรงไหนคะ ตึงตรงไหน
คอค่ะ
ตึงคอ
คอบ่า
บริเวณช่วงนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่ขอเก็บอุปกรณ์นิดนึงนะ
ใช่
แล้วอีกท่าหนึ่งนะที่หมอเจ็บก็คือเป็นส่วนของด้านหลังนะคะสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศหรือว่าออกกำลังกายเยอะๆแบบนี้นะคะ ที่เล่นเวทอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็สามารถยืดได้เหมือนกันเนาะ ก็จะให้น้องหมอนะคะ เอาแขนไขว้ข้างหลังเหมือนกันนะคะ แล้วก็หมุนศีรษะประมาณ 45 องศา แล้วก็ก้มคอลงไปค่ะ จากนั้นใช้มืออีกด้านหนึ่งนะคะ กด อย่างนี้ให้ศอกทิศทางศอกตรงกับปาก โทษทีนะคะหมอ หันด้านนี้ค่ะ แล้วหมอก็กดยืดลงไป อย่างนี้ตึงไหมคะ
ตึงค่ะ
โดยตึงช่วงนี้ใช่ไหม
ใช่
เสร็จปุ๊บนะคะ ก็เริ่มจากหายใจเข้าก่อนนะคะ หายใจออกทางปากยาวๆนะคะ แล้วก็ก้ม ยืดให้ตึงค้างไว้ประมาณ 15 วินาทีนะคะ แล้วก็ขึ้น ค่ะ แล้วท่าสุดท้ายนะคะ ท่าที่3เนาะ แต่เวลาทำให้ทำซ้ายขวานะคะ แล้วก็ก้มศีรษะลงมาตรงๆ ประสานมือไว้ที่ท้ายทอยเลยค่ะหมอ โอเค แล้วก็หุบแขนลงมา หายใจเข้าก่อน เปิด ปึ๊บ หายใจให้เต็มปอดก่อน โอเค หายใจออกทางปากยาวๆ แล้วหมอก้มศีรษะลงมา ลู่ลงมา โดยจะตึงตรงบริเวณนี้นะคะ หมอเอียงนิดนึงค่ะ ให้ดูนิดนึงนะคะ เปิดก่อน หายใจเข้า หายใจออกทางปากยาวๆ โอเค จะได้ยืดได้เยอะๆนะคะ ก็จะรู้สึกตึงตรงช่วงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ฉะนั้นท่าหนึ่งในแต่ละท่านะคะ ต่อ1เซตเนี่ยทำประมาณ 10 ครั้ง ถ้าทำน้อยไปก็ไม่ดี ถือว่าน้อยเกินไปเนาะ แล้วยิ่งถ้าเรารู้สึกว่าเราออกกำลังกายเยอะๆจำนวนนานๆ อาจจะต้องยืดให้นานขึ้นกว่านี้หน่อย เพื่อลดอาการบาดเจ็บที่หมอเป็นอยู่นะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่า ถ้าจะออกกำลังกายตามคลิปหรือออกกำลังกายตามส่วนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้อง warm up นิดนึงนะคะแล้วก็ cool down ก็ต้องมีการยืดเนาะเพื่อลดอาการบาดเจ็บนะคะและในคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ออกกำลังกายเพิ่มความแรงบ่าคอหรือว่าเล่น weight เยอะๆนะคะหรือทำงานหน้าคอมพิวเตอร์นานๆนะคะอาจจะต้องมีการ warm กล้ามเนื้อก่อนที่เราจะใช้งานหรือก่อนที่เราจะทำกิจกรรมนะคะแล้วหลังจากนั้นที่เราทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะเราก็จะโดยการยืดนะคะเป็นการ cool down ซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อเลี่ยงอาการบาดเจ็บนะคะสำหรับวันนี้ก็เราก็จะมาประมาณนี้ก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
<laughs> คิดว่าน้องหมอน่าจะดีขึ้นเนาะ
ใช่
โอเคค่ะงั้นคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย